สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องสิมาเว้าเรื่องเล่าวของแม่พญาสายซ่อมนะคะพี่น้องแอดเพนนี่เป็นคนเป็นให้บอกว่าได้เอิ้นว่าเป็นแม่พญานะคะพี่น้องหลักๆนะคะพี่น้องยามไลฟ์สดนี่สิเป็นแม่พญาสายฮานะคะพี่น้องประเภทที่ว่าหาสาระแทบสิบ่มีนะคะพี่น้องส่วนคลิปนี้นะคะพี่น้องจะเป็นเรื่องเล่าของแม่พญาสายซ่อมนั่นเองนะคะ เกิดการสิ่งการซ่อมเกิดขึ้นนะคะพี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง มื้อนี้คลิปนี้สิมาเว้าเรื่องเล่าของอีหลาน้อยนะคะได้เห็นแล้วพี่น้อง ต้องซ่อมได้พี่น้องเพราะแอดเพนเองซ่อมมาแล้ว2งวดติดนะคะพี่น้องต้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นเรื่องเล่าของการเว้าถึงตัวเลขนั่นเองนะคะพี่น้องแอดเพนเองได้ซ่อมอีหลาน้อยมา2งวดติดแล้วซึ่งก่อนหน้านั้นบ่เคยได้ซ่อม เพราะว่าหยังเพราะว่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่าของการเป็นจัดเฮ็ดเป็นคอนเทนต์โน่นนี่นั่นหรือเปล่านะคะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้แอดเพนคิดว่าอีหลาน้อยเว้าเล่นเว้าหัวแต่หารู้ไหมผู้เพิ่นจอบเพิ่นซ่อมได้เพิ่นโศกหมานค้านอ่อนไปเยอะแยะแล้วร่ำรวยเป็นมาหลายผู้หลายคนนะคะพี่น้องแต่คราวนี้แอดเพนเองก็มาซ่อมพี่น้องซ่อมมา2งวดแล้วพี่น้องหังซ่อมหังบ่ได้ซื้อนะคะพี่น้องบ่สามารถที่จะเฮงปังน้ำมูได้เลยแต่ก็เอามาฝากมาตอนพ่อพ่อแม่แม่นะคะท่านใดที่ซ่อมได้จับประเด็นได้นะคะแอดเพนเองก็ได้นำมาฝากนะคะพี่น้องเป็นเรื่องเล่าของงานในงานบวงสรวงนั่นละพี่น้องนะคะพิธีการของบวงสรวงการบวงสรวงของหมอลำนะคะพี่น้องเพิ่นสิมีการจุดประทัดหรือจุดกระโพกนะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นการบวงสรวงในตอนใดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าของวงใดนะคะพี่น้องก็จะมีการจุดประทัดนะคะสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องได้ทำการบวงสรวงเมื่อวานนี้ก็คือวันที่19นะคะพี่น้องนะคะก็มีการได้ถวายเพลนะคะพี่น้องแอดเพนเองได้ลงให้เบิ่งแล้วหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้แม่พญาสายซ่อมสิมาซ่อมมาเด้อีหลาน้อยเป็นผู้ที่มักจะให้โชคทางด้านของตัวเลขนะคะพี่น้องให้บอกว่าประมาณนั้นละนะคะพี่น้องจับต้นชนปลายเอาเองตาดีได้ตาไล่เสียเพิ่นว่าอีหลาน้อยได้ไปจับประทัดพี่น้องได้ไปจับกระโพกอันที่บ่ท่านได้จุดนะแม่พี่น้องที่บ่ท่านได้จุดนะคะพี่น้องซึ่งอีหลาน้อยเองได้จับขึ้นมาแล้วมีสีหน้าท่าทางเหมือนเห็นตัวเลขแล้วแอดเพนเองก็มีตัวเลขมาฝากเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะคะตรงนี้คือตัวเลขที่อีหลาน้อยได้จับขึ้นมาเบิ่งนะคะหลังจากนั้นก็มีการจุดประทัดได้บาดนี้พี่น้องพอจุดเสร็จแล้วพี่น้องมันจะมีหาง ของประทัดนะคะ พี่น้องที่ติดอยู่เทิงที่มัดต้นเขาเรียกว่าต้นขัวของประทัดนะคะ พี่น้องกะสิมีตัวเลขอีกพี่น้องนะคะ แอดเพนเองเดี๋ยวแอดเพนสิเบิ่งให้ห้าเทื่อบ่ชัดเจนนะคะ ส่วนตอนอีหลาน้อยถือนั่นคือ255 25255นะคะ พี่น้องนี่ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้อง ส่วนเลขหางประทัดบาดนี้พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องมีเลขหยังแน่มี375นะคะ พี่น้องแล้วก็28นะคะ พี่น้องนี่ได้มาตอนมาฝากปากม่านนั่นนะคะ พี่น้องจัดไปเด้อพี่น้องเด้อตาดีได้ตาไล่เสียเพิ่นว่านะคะ เรื่องราวของตัวเลข มีความแม่นมาอยู่ตลอดนะคะ ส่วนแอดเพนเองได้ลงไปนะคะ2คลิปนะคะ พี่น้องงวดก่อนก็คือมันจะออก606มันบอกพี่น้องแอดเพนเองก็ไปซ่อมมาให้บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการขึ้นรถแห่รถแห่ก็ลงท้ายด้วย60แต่อีหลาน้อยใส่เสื้อใส่เสื้อว่าจะประกาศขายเสื้อกันหนาวมันว่าพี่น้อง หันทางหลังไม่มูเบิงพร้อม2206นั่นก็คือออกไปแล้ว606นะคะ พี่น้อง1งวดนะคะ ส่วนงวดติดต่อมาอีกนะคะ พี่น้องก็คืองวดที่ผ่านมานั่นเองนะคะ พี่น้องกะมีคือกันนะคะ พี่น้องอีหลาน้อยไปเล่นกับหมานะคะ พี่น้องแอดเพนเองก็บ่ได้คิดอีหยังดอกแต่หมาน้อยนี่หลาน้อยอุ้มมาตัวหนึ่งส่วนอีกตัวหนึ่งส่วนอีก5-6ตัวนั้นอยู่ใสเพราะว่ามีหมาน้อย7ตัวเด้นะคะ พี่น้องตั้งบัดที่แท้มันไปอยู่ใต้ท้องรถแล้วใต้ท้องรถนั้นอยู่ใสพ่อเอกเพิ่นก็ได้หันกล้องแพนกล้องไปทางนั้นพี่น้องเห็นตั้งแต่ตาหมาน้อยมองกล้องแม่งแก้งอยู่ใต้รถหันนะคะ พี่น้องแอดเพนเองก็ได้มีมาตกฝากมาตอนลงคลิปไปให้เบิ่งนะคะ พี่น้องว่าเลขรถคันนี้คือเลขหยังพี่น้อง5737พี่น้องโอ้ยบัตรออกมาพี่น้องเลขท้าย2ตัวลอตเตอรี่อยู่ที่เลข37แหมพี่น้องเห็นว่าแอดเพนเองเป็นผู้ไปซิงไปซ่อมมา2งวดติดแล้วนะคะ พี่น้องยังบ่ทันได้หยังเลยนะคะพี่น้องต้องบอกว่าตาดีได้ตาไล่เสียนะคะ พี่น้องนี่คือคลิปแรกที่แอดเพนสิลงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อก็คือคลิปของเลขประทัดนั่นเองนะคะ พี่น้องเดี๋ยวโซว่าอีกหลายมือหลายเว้นนะคะ พี่น้องบ่ทันได้ใกล้มือนะคะกะจะมีตัวเลขมาเพิ่มเติมให้อีกนะคะแอดเพนเองสิพยายามหามาให้เบิ่งนะคะ พี่น้องคอยติดตามรับชมกันแล้วกันนะคะสำหรับช่องแอดเพนนะคะ พี่น้องก็สิมีแม่พญาสาย5ไลฟ์สดยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ9โมงหรือ8โมงกว่านะคะ พี่น้องประมาณนั้นเพราะว่าสิเริ่มต้นที่8โมงนะคะ ก็คือ2โมงเช้านะคะ พี่น้อง2โมงนิดๆนะคะ พี่น้อง แล้วก็แม่พญาสายซ่อมนี่สิมีมาตลอดบัดนี้จากสายฮาแล้วก็มามีสายซ่อม สายซ่อมก็คือจังซี่ล่ะจ้า ไปซ่อมมาให้เบิ่งจะเกิดแม่พญาสายซ่อมก็นับตั้งแต่ตอนที่อีหลาน้อยจัดงานวันเกิด เพราะว่าจัดงานวันเกิดแล้ว อีหลาน้อยบอกว่าสิมีการเล่นแบบเปื้อนแบบเลอะเทอะ ก็เลยเฮ็ดให้แล้วก็เกิดจริงๆ ก็เลยเฮ็ดว่าเอ๊ะอีว่าอีหลาน้อยเป็นผู้มองเห็นอนาคตหรือจังใด เริ่มละเริ่มคิดนะคะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้สังเกตเรื่องตัวเลขนะคะพ่อการใช้ได้ไปถามอีหลาน้อยว่าถ้าหากพ่อถือรางวัลที่หนึ่งอีหลาน้อยสิเอานำพ่อเท่าใดอีหลาน้อยบอกว่าสิเอา36ล้านพี่น้อง สรุปสุดจบออกมาก็คืองวดนั่นออก336พี่น้อง นี่คือที่มาของแม่พญาสายซ่อมบาดนี่พี่น้อง มันก็เลยได้เกิดการซ่อมแบบนี้ละนะคะ ฉะนั้นแล้วท่านใดที่เขามารับชมกะมาซ่อมต่อไปแอดเพนเองก็สิลงคลิปให้เบิ่งจังซี่อยู่เรื่อยๆจนกว่าสิฮอดมือหวยออกนะคะ พี่น้อง มือหวยออกก็สิมีการร่วมคลิปให้เบิ่งอีกนะคะ พี่น้องค่อยติดตามรับชมกันแล้วกันนะคะ ท่านใดที่เขามารับชม อยากจะแสดงความคิดเห็นประการใด พูดคุยกันเขามาใต้คอมเมนต์นะคะ พี่น้องคอมเมนต์เขามารัวๆนะคะ ขอบคุณสุคนสุท่านที่เขามารับชมด้วยจ้าเด้อขอให้เฮงๆปังๆสุผู้สุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน JO2 น้ำเด้อพี่น้องเด้อส่วนท้ายคลิปบอสโจกับวิลาน้อยฝากช่องให้แอดเพนนะคะ พี่น้องคอยติดตามนะคะ ติดตามรับชมกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นทั้งสองนะคะ พี่น้องที่ให้ความกรุณาในการ ฝากช่องให้กับแอดเพนเฮงๆปังๆสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ